โยม <laughs> ถูกจูบ <laughs> วันนี้ออกมาเดินคนเดียว ทั้งๆที่เป็นวันหยุดนะ ท่านโยมไปทำงาน แต่ไม่เป็นไรดีแล้วที่แกไป เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเกรงใจเวลาเราจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรเวลาเราออกมาเดินเนี่ย แล้วตอนที่เราจะออกเออออกมาจากบ้านเราก็เตรียมตัวใช่ป่ะในกระเป๋าเป้เราต้องมีของหลายอย่างที่เราต้องใช้ใช่ไหมเราก็ใส่เป้ไว้เตรียมตัวตั้งทุกวันเลยนะ แล้วก็วันนี้พอเดินออกมารู้สึกว่าเอ้กระเป๋าทำไมมันเบาๆจังวะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอที่หนึ่งที่เราจะถ่ายคลิปใช่ไหมเราก็ยืนถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็ เออมีน้องหมาตัวหนึ่งมันเดินผ่านมา ทั้งหมาทั้งเจ้าของนะเดินผ่านมาเสร็จแล้วเขาก็มายืนหยุดมองเราใช่ไหมแล้วหมามันก็มานั่งจ้องเราก็เอออดเล่นกับหมาไม่ได้ใช่ไหมเราก็เล่นกับหมาเสร็จ Hej! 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 Är du söt nu? Vad heter hon? Eller han?
Så, en hon.
En hon? Ja, lilla tjejen. Och lilla tjejen. Ja, men jag har inget godis. Jag har inget godis, tjejen. Ja. <laughs> ถูกจูบ เสร็จแล้วพอเขาเดินผ่านไปแล้ว เราก็ถ่ายถ่ายคลิปจนเสร็จใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เดินออกมา เดินมาเกือบเกือบครึ่งทางแล้ว มีความรู้สึกหิวน้ำเราก็ เพราะว่าในกระเป๋านี่เราต้องพกน้ำขวดหนึ่งใช่ไหมดูกระเป๋า อ้าวรู้แล้วว่าทำไมกระเป๋ามันถึงเบา น้ำ <laughs> ไม่ได้พกน้ำมา เสร็จแล้วเออเราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินไม่ต้องไปเดินไกลหรอกเราเดินแค่ใกล้ๆนี่เองนะแล้วเราก็เดินไปเอาคิดขึ้นมาได้เฮ้ยเราจะเอาแว่นมาใส่ซะหน่อย เพราะว่าตอนที่เราถ่ายคลิปอะเราถอดแว่นออกใช่ไหมเสร็จแล้วเราไม่รู้ว่าใส่ไว้ตรงหัวหรือใส่กระเป๋า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราเล่นกับน้องหมา มันคงร่วง มันคงร่วงหล่น เอา โอ้ยจะจะทิ้งก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นแว่นสายตาแว่นเป็นแว่นกันแดดสายตาใช่ไหมเราก็เออต้องรีบต้องเดินกลับไปโชคดีที่ออกมาไม่ไกลเท่าไหร่ กลับไปเจอมันวางอยู่ตรงนั้นวัน วันนี้มันเป็นวันอะไรนะทุกคน <laughs> ธรรมดาเราจะเป็นคนเตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ว่ามันเออ มันต้องเตรียมตัวน่ะ เพราะว่าบางอย่างเราต้องใช้อะไรพวกเนี้ยนะที่เวลาเราเดินเนี่ยแล้วดีอย่างหนึ่งที่สวีเดนนะถ้ามีคนทำของหล่นอะไรเงี้ยนะเขาจะมาเก็บเอามาวางไว้ตรงบนหินมันมาแขวนอะไรเงี้ยเขาจะไม่เขาจะไม่ปล่อยทิ้งไปอย่างนั้นส่วนมากถ้าเราก็ไม่กลัวว่าแว่นเราจะหายหรอกเพราะคิดว่าพอถ้ามีคนมาเห็นเขาจะเก็บไปวางไว้บนที่สูงๆเวลาเรากลับไปแล้วเราก็จะเจอ อาการแบบนี้ในประเทศสวีเดนเรียกว่า om man inte har i huvudet så har man i fötterna ก็คือว่าทำอะไรไม่คิดชีวิตมันก็จะเปลี่ยน <laughs> ตอนนี้เราก็ต้องเดินกลับบ้านแล้วทุกคน เพราะว่าอะไรเสียฤกษ์ไปแล้วบ๊ายบาย